องค์ปิยมหาราชาตากสินมหาราชานเรศวรมหาราชาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชาและขอน้อมถวายความจงรักภักดีแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบสมเด็จพระราชินี ตลอดจนเจ้าฟ้าทุกองค์แห่งราชวงศ์จักรีด้วยความจงรักภักดี กราบเรียนครับพี่น้อง กราบเรียนพระท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชา กราบเรียนพระท่านนักกฎหมายใหญ่ด็อกเตอร์ทั้งหลายนักกฎหมายใหญ่ แล้วก็บรมาจารย์ทางกฎหมายตลอดจนกระบวนการยุติธรรม นะครับกระบวนการตุลาการทั้งหลาย ผมขอฝากธรรมะเพียงข้อเดียวสั้นๆนะครับ แต่อาจจะขยายความหน่อยไม่เกินห้านาที เราเคยได้ยินภาษิตโบราณ ที่ล้นเกล้ารัชกาลที่หกทรงพระนิพนธ์เอาไว้จำกันได้ทุกคนผมเชื่อ สะกิดอีกนิดก็ได้ เมืองใดไร้ธรรมอำไพเมืองนั้นบรรลัยแน่นอน เราคงไม่ต้องไปเท้าความถึงสัมมาสัมพุทธเจ้าอีกคนอีกพระองค์หนึ่งนะครับซึ่งพระองค์สอนไว้ธรรมะนะครับ นะผู้มีอำนาจขาดคุณธรรมย่อมนำมาซึ่งความเสื่อม เพราะฉะนั้นตรงนี้ต่างหากนะฮะเท้าจนได้นะครับก็ต้องกราบเรียนพี่น้องด้วยครับขออนุญาต บ้านเมืองมันต้องมีหลักยึด และหลักยึดนั้นต้องเที่ยงตรงไม่ใช่เอ็นไปเอ็นมาเป็นไม้หลักปักขี้เลน สมัยเราเป็นเด็กนั่นน่ะทุกคนเชื่อถือ สอนมาแต่เด็กอำนาจตุลาการอำนาจบริหารอำนาจนิติบัญญัติเป็นไงล่ะ ล่มสลายหมดเลยไม่มีใครเขาเชื่อถือ อำนาจบริหารไม่ต้องพูดนายกพูดหาอะไรคนเชื่อไหม ทุกวันนี้อำนาจบริหารมีใครเชื่อบ้าง อำนาจนิติบัญญัติเชื่อไหม ลากเอาคดีของนายกไม่ไว้วางใจเข้าสภาตัดสินออกมาเขาเชื่อกันหรือไม่ เขาเชื่อไหมว่าท่านผ่านผ่าน นั่นคือปัญหาได้ข่าวว่าแจกกล้วยกันหลายหวีวันนี้อำนาจตุลาการเหลืออีกหนึ่งอำนาจจะตีความสุดท้ายว่านายกประยุทธ์จะอยู่แปดปีได้หรือไม่ ท่านรองวิษณุได้ข่าวว่า ไปยื่นเอกสารแล้วมีคนไปยื่นเอกสารแล้วคณะทีมงานของท่านกฎหมายของท่านไปยื่นตีความกันแล้วนะครับส่งไปถึงศาลรัฐธรรมนูญแล้วว่าน่าจะชี้แจงในทุกข้อ ผมบอกได้เลยนะครับ ท่านดรวิษณุท่านเป็นด็อกเตอร์ทางกฎหมายผมเสียดายเสียดายคำนำหน้าของท่าน และเสียดายที่ชื่อเสียงของท่านในอดีตที่สร้างมาก่อนที่จะมีคณะรัฐบาลปฏิวัติ ท่านชื่อเสียงท่านสวยงามมากแต่วันนี้ ผมไม่รู้ว่าสังคมมองท่านอย่างไรแต่ผมเนี่ยมองนะฮะ เป็นนักคณิตศาสตร์สำเพ็งผมบอกแล้วผมอ่อนใจความเป็นผู้นำไม่อยู่ที่การตีความนะครับท่านทั้งหลาย พระท่านนายกประยุทธ์ครับท่านวิษณุเครืองามครับ ภาวะผู้นำไม่อยู่ที่การตีความ ถ้าพวกท่านเป็นนายกมาแล้วแปดปียังตีความไม่เป็นว่าอยู่ใช่หรือไม่ผมว่าท่านลาออกครับ ท่านดอกเตอร์วิษณุเครืองาม กฎหมายรัฐธรรมนูญท่านเขียนมาเองพวกท่านร่างกันมาเองตีความแปดปีท่านตีความไม่ได้ท่านผมว่าท่านคืนปริญญาเอกไปเถอะ ผมว่าท่านคืนไปเลยคณิตศาสตร์สำเพ็งเนี่ยนะ ผมเชื่อว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่เคยวินิจฉัยออกมาแล้วครั้งหนึ่ง ถ้าจำไม่ผิดนะครับว่าการที่นายกประยุทธ์ไม่ต้องไปยื่นแสดงบัญชีทรัพย์สินปีหกสอง จำได้ไหมครับ ข้อกล่าวอ้างที่ว่านายกประยุทธ์ไม่ต้องยื่นบัญชีทรัพย์สินในปีหกสองก็เพราะว่า มีคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญออกมาแล้วนะครับว่าเนื่องจากเป็นนายกต่อเนื่องจากปีห้าเจ็ดใช่หรือไม่ ถ้าใช่มันก็เรื่องเดียวกัน จะไปตีความอะไรอีกล่ะ จะตะแบงเป็นวันนั้นใช่วันนี้ไม่ใช่เหรอ ฝากครับพระท่านนายกประยุทธ์ท่านวิษณุเครืองามตุลาการศาลรัฐธรรมนูญฝากนะครับให้บ้านเมืองมีทางออกให้ประชาชนบ้าง เขาเบื่อหน่ายกันหมดแล้วมันล่มสลายมาแล้วแปดปีเปิดโอกาสใหม่เถอะ ไม่ไหวก็พออย่าดื้อครับฝาก